รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะ รายการมองมุมใหม่ Five Focus เราก็ได้นำเสนอถึงความร่วมมือในการจัดการศึกษาในระดับภูมิภาคหลาย ๆ ภูมิภาคแล้วนะคะ และวันนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตัวแทนภาคใต้ เราจะมาดูกันว่าที่นี่เขาจัดการศึกษาในภูมิภาค เพื่อให้เกิดการบูรณาการด้านการศึกษาให้เป็นเอกภาพกันอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เขากำลังมีการประชุมหัวหน้าหน่วยงานทางการศึกษาของจังหวัดนครศรีธรรมราชกันพอดีเลยค่ะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ในฐานะศึกษาธิการภาค 5 ท่านมีแนวทางในการพัฒนาการศึกษาในจังหวัดในพื้นที่ของท่านให้เกิดการบูรณาการกันยังไงบ้างคะ
สำนักงานศึกษาธิการภาค 5 นี้เป็นหน่วยงานหลักของกระทรวงศึกษาธิการที่ตั้งอยู่ในภูมิภาค พื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานศึกษาธิการภาค 5 ประกอบด้วยจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และก็สงขลาสำหรับบทบาทในเรื่องการบูรณาการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานศึกษาธิการภาค 5 นั้นเป็นบทบาทหน้าที่หลักที่กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดไว้ในกรอบการปฏิบัติงาน เราได้มีการบูรณาการเรื่องการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ทุกหน่วยงานซึ่งเป็นองค์กรหลักของหน่วยงานที่จัดการศึกษา หน่วยงานที่เราดำเนินการพัฒนาร่วมกัน เราจะดำเนินการพัฒนาร่วมกันในรูปของกสจ คือมีหน่วยงานหลักทั้งประถมมัธยมท้องถิ่น อาชีวะกศนทำการบูรณาการร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการขับเคลื่อนของกรรมการในรูปแบบของกสจ ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นประธาน แล้วก็มีท่านศึกษาธิการจังหวัดของแต่ละจังหวัดเนี่ยทำหน้าที่เป็นเลขานุการ แล้วก็ทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนด้านการจัดการศึกษา งานที่เพิ่งดำเนินการไปซึ่งได้ทำร่วมกันทั้งศึกษาธิการภาค ศึกษาธิการจังหวัดเขตพื้นที่การศึกษาทั้งประถมมัธยมทั้งท้องถิ่น และหน่วยงานทางการศึกษาก็คือโครงการ Coaching Team และก็ Team for Education ซึ่งสำนักงานศึกษาธิการภาคนั้นได้ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนกำกับติดตามและก็ประเมินผล ส่วนหน่วยงานหลักซึ่งทำหน้าที่ในการปฏิบัติจริงๆ ก็คือสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเขตพื้นที่การศึกษาทั้งประถมมัธยม และก็ท้องถิ่น ซึ่งทางศึกษาธิการจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากหน่วยงานทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีครับ
รูปแบบของการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนนั้น เราใช้ 2 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือทีมงานหรือ coaching team อันที่ 2 ก็คือ TFE เราต้องนั่งวิเคราะห์ผลการเรียนที่ผ่านมาของผู้เรียนอย่างน้อย 3 ปี เพื่อจำแนกแยกแยะทุกองค์กรที่อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้ออกเป็น3กลุ่มระดับ คือกลุ่มที่ดีเด่น กลุ่มกลาง แล้วก็กลุ่มที่ต่ำที่สุด เราจับกลุ่มที่ดีเด่นมา 13 โรง เพื่อมาต่อบทเรียนที่เป็น best practice ที่เขาปฏิบัติงานว่าจนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมันสูง แล้วก็ดีว่าเขาบริหารอย่างไร จากนั้นให้ผู้เชี่ยวชาญมาสรุปเป็นขั้นตอน พอได้รูปแบบนี้เสร็จเขียนรูปแบบซึ่งต่อเป็นบทเรียนเพื่อที่จะใช้เป็นต้นแบบเข้าสู่ในกิจกรรม เราเลือกโรงเรียนที่หลังจากการวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำไม่ถึง50%ของ X bar เฉลี่ย 4 กลุ่มสาระ เราเลือกมา 13 โรงทุกสังกัด จากนั้นเราก็ให้ 13 โรงนี้เนี่ยใช้ต้นแบบที่เราตอบ จากนั้นคณะกรรมการกับเครือข่าย ลงไปช่วยนิเทศติดตามกำกับให้เป็นไปตามรูปแบบที่เราตอดบทเรียนนั้น
ท่านผอ.เขตคะ การมีศึกษาธิการภาคและศึกษาธิการจังหวัด ท่านคิดว่ามีข้อดียังไงบ้างคะ
การมีศึกษาธิการภาคและก็มีศึกษาธิการจังหวัดในแง่ของการขับเคลื่อนงานทางวิชาการผมคิดว่ามีส่วนดีมากเพราะจะได้ช่วยการขับเคลื่อนงานทางด้านวิชาการเพื่อพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมสนับสนุนคุณภาพผู้เรียนทั้งที่เขตพื้นที่นะครับก็มีบทบาทหน้าที่โดยตรงอยู่แล้วแต่ว่าสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสำนักงานศึกษาธิการภาคก็เป็นตัวส่งเสริมเพิ่มเติมให้การขับเคลื่อนคุณภาพผู้เรียนนี่สูงขึ้น
ค่ะ และนี่ก็คือการปฏิรูปการศึกษาอีกรูปแบบหนึ่งของสำนักงานศึกษาธิการภาค สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด และสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดภาคใต้สำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วค่ะ เราพบกันโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ